สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูการทำภารกิจ เควสล่าหัวกันนะ ก็อันนี้เราก็ไปรับ เควสนะคะ จากที่มันจะเป็นป้ายสีทองทองนะคะ นี่นะคะช่วงแรกเราก็เก็บของไปตามปกติ และนี่นะคะเราก็ไปรับเควส ถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะได้เงินมา หกพัน นะคะ เราจะต้อง เอาชนะนะคะศัตรูให้ได้ ก็จะเห็นว่าในแผนที่นะมันจะมีจุดแดงๆขึ้นมา เราก็จะวิ่งไปตามจุดนั้นเลย จริงๆมันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะว่าเราแบบจะเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะ หรือว่าเราจะแพ้แล้วก็แบบจบเกมไปเลยตั้งแต่ตอนต้นเกมนะ อันนี้เราก็พยายามแบบเก็บไอเทมต่างๆนะคะ เพื่อไปสู้กับเขาให้ได้
Our enemies
และนี่นะคะ อยู่ๆก็มีศัตรูคนอื่นนะโผล่เข้ามาในพื้นที่เราก็แบบ
welcome
เอ่อต่อสู้กันเล็กน้อยแล้วก็เอาชนะไปได้นะคะ
Die, filth.
ก็ได้ first win ไป อันนี้อาวุธหลักที่เราใช้ก็จะเป็น spear หรือว่าหอกนะคะ ก็จะเป็นอาวุธที่เล่น เล่นค่อนข้างง่ายนะ แล้วเราก็เจอศัตรูที่หมายหัวไว้แล้ว จะเห็นว่าแบบบนหัวเขามันจะมีกากบาทสีแดงนะ ทำให้เราแบบติดตามได้ง่าย อันนี้เราก็ใช้ท่า ไปนะ ทำให้เขาแบบเหมือน กระโดดออกมายากขึ้น แล้วก็ใช้หอกแทงไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเราก็ฮุกเข้าไปได้เลย เพราะว่าแบบมันเห็นง่ายมากๆนะ มันมีกากบาทสีแดงข้างบน
Why do they challenge me?
แล้วก็สุดท้ายก็เอาชนะไปได้นะคะ
Another ends well. Now it may perform its function.
แล้วก็ตอนนี้เกาะของเรานะก็แบบ หมดไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เติมเกาะเข้าไป แล้วอยู่ๆก็มีศัตรูนะคะ ยิง เอ่อ ยิงปืนมาจากด้านบนนะ
My weapon is restored.
ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือว่าธนูจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าอ
Now it may perform its function again.
ยู่ตรงด้านหลังเราก็หลบ ออกมาแล้วก็ฮิลก่อนนะคะ แล้วก็กลับเข้าไปสู้ใหม่ โดยใช้อันตินะคะ อันติมาพอดี อันติของตัวนี้นะมันก็จะสามารถแบบเป็นดาบใหญ่ฟาดลงไปแล้วก็แบบแรงมากๆ ระยะก็ไกลมากๆด้วยเช่นกันนะคะ
Die, filth.
แล้วก็เอาชนะไปได้
Now it may perform its function.
อัน นี้เราก็แบบเอ่อ เติมเลือดอะไรไปนะคะ ตามปกติ แล้วก็แบบมันก็เก็บของต่างๆมา อ๋อ แล้วก็ <laughs> ช็อตนี้นะคะ อยู่ๆ เราก็มีภารกิจที่จะต้อง protect ตัวเองนะคะ จากศัตรูก็คือเราถูกหมายหัวไว้เหมือนกันนะตอนนี้ แต่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยนะคะ ตอนที่เล่นอยู่ว่าแบบเรากำลังโดนหมายหัวนะ ก็แบบซื้อของอย่างสบายใจ คิดว่าแบบแถวนี้ไม่น่ามีคนอะไรอย่างนี้นะ
Material riches. How
ก็แบบเลือกช้อปปิ้งเลือกของอย่างสบายใจอยู่ๆนะคะ
fortunate.
ก็โดนนี่ฮุกเข้ามานะ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้หอกใช้ spear เหมือนกัน แล้วก็เคาน์เตอร์เราไปได้นะ ทำให้อาวุธมันหล่น แต่ดีว่าเราใส่สำรองไว้อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็เลือดเราเหลือน้อยกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราหนีตอนนี้เราน่าจะโดนฮุกแล้วก็ตายแน่ๆ
Die filth.
เราก็เลยสู้กลับไปเลยนะคะ แล้วก็ชนะมาได้
My injuries afflict me no longer.
คือเกือบตายเลยนะคะช็อตนี้ แล้วก็ Shadow นะคะ ก็เริ่มบีบเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ต้องแบบรีบไปแล้วนะ เก็บของอะไรยังไม่ค่อยทันเท่าไหร่
Now it may perform its function again. Now, lovely weapon, instead of rust, you shall bathe in blood.
นี่นะคะ ก็อยู่ภายในวงสี เอ่อ วงที่ปลอดภัยแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาเก็บของกันต่อ ตอนนี้จะเห็นว่าเราแบบไม่มีของม่วงสักชิ้นเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าจุดที่เราเกิดเนี่ยมันไม่ใช่จุดที่มีของเยอะนะคะ ก็เลยหาของม่วงค่อนข้างยาก ก็มีแต่ของฟ้าเท่านั้นนะคะ ตอนนี้
Converge on my marker at once.
และนี่นะคะเราก็ เอ่อ มูฟตัวเองนะคะ ไปจุดที่มันจะมีกล่อง เอ่อ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเป็นกล่องสีทองทองที่มันจะมีของแจกฟรีอะค่ะ เราก็วิ่งไปตรงนั้นนะ กะว่าแบบจะไปเอาเกราะมาใส่ตัวเองเพิ่ม แต่ว่าตรงที่เราไปเนี่ยมันก็จะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะมีศัตรูที่เขาก็อยากได้ของเหมือนกันนะ เขาก็จะมาแถวๆนั้น
Material riches. How fortunate.
อันนี้เราอัปเกรดแบบช่องไปครบแล้วนะ เราก็เลยมาสุ่มตรง Lucky Soul Jade นะคะ เพื่อหาแบบ โซเจดที่แบบ เอ่อ สีม่วงหรือว่าอันที่ดีๆนะคะ มาใส่ให้ตัวละครเราเพิ่มเติม นี่นะคะ แล้วก็เจอเกาะม่วงแล้วเรียบร้อยนะคะ
The shadow will shortly begin to spread.
Go here.
ก็วงเริ่มบีบอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสเปซครั้งที่น่าจะครั้งที่สอง
The shadow thickens.
นี่นะคะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในวงสีทองนะ มันก็คือเดี๋ยวจะมีไอเทม drop ลงมาบริเวณแถวนี้ เราก็คือมาดักรอแถวๆนี้นะคะ กะว่าแบบเดี๋ยวจะไปเก็บกล่องอันนั้นกัน เราก็ขึ้นไปบนต้นไม้นะ เพื่อไปซุ่มรอกันก่อน แล้วช็อตนี้นะ บริเวณที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นแบบเหมือนโซนแบบอันตรายนะ เราก็ต้อง รีบ move ตัวเองออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราก็เห็นว่ากล่องนะมันอยู่ใกล้ๆ เราก็เลยแบบวิ่งไปตรง ด้านหน้านะที่มีกล่องอยู่ คือมันอยู่ประมาณแบบโล่งๆเลยอะ ก็คิดว่าเอ้ยไม่น่ามีคนหรอก เพราะว่า บริเวณนี้มันดูอันตรายนะ ก็คิดว่าคนน่าจะไม่เข้าไปแล้วแหละ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะมันยังเข้าไปไม่ได้ เราก็เลยมาแบบซุ่มรอใกล้ๆก่อนนะ โอเค ตอนนี้นะ มันก็ปลอดภัยแล้ว เราก็วิ่งกลับเข้าไปแล้วเราก็เจอศัตรูนะคะ มาแถวนี้เหมือนกัน เราก็ใช้อันติไปนะ แต่ว่ามันไม่โดนนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นมาตาลีนะ มันมีท่าแบบ เอ่อ ท่าที่สามารถหลบได้ แล้วก็หายตัวได้ด้วยนะ ทำให้แบบสู้ด้วยยากมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เกราะของเราก็ลดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้กดฮิลด้วยนะ ก็ยังมีความหวังว่าแบบจะไปเปิดกล่องนะ เผื่อจะเจอแบบเกราะทองอะไรอย่างนี้ ก็นี่โดนฮุกเข้ามาฟันไปก่อนนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย เอ่อ สู้ไม่ทันเลยนะ อันนี้ใช้ท่าไปนะ แต่เขาก็เหมือนรู้นะ เขาก็ไม่เข้ามาบริเวณนั้น ก็พยายามจะกระโดดหนีนะ และนี่เขาก็ใช้แบบท่าชาร์จเนาะ แล้วก็สู้ชนะเราไปได้ แล้วก็อาวุธเขาเป็นสีม่วงแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่มีอาวุธสีม่วงกันเลย
The shadow spreads.
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ก็จะเห็นสกอร์นะคะว่า จะเห็นสกอร์ว่า kill ไปจำนวนนะคะ สี่ตัวแล้วก็ได้ kill leader มานะคะ บวกมา สิบเจ็ด นะ ก็ไม่แย่นะคะ ได้ ranking ที่ สิบเก้า ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเมื่อกี้เราไม่เข้าไปบวกก่อนนะคะ ถอยออกมาแบบก็อาจจะ อาจจะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บอกไม่ได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ